จะมาจ่ายค่าโทรศัพท์รายเดือนกันนะจ๊ะ จ่ายผ่านแอป ShopGenix จ้า เข้าไปแล้วนี้เราจะไปจ่ายกับแอป Shopee นะคะ Continue to app ไปเลยจ้า เข้าไปที่ Shopee ไปที่เมนูนี้นะคะ เติมเงินจ่ายบิลจ้า เราจะมาจ่ายค่าโทรศัพท์รายเดือนกันนะคะ เราไปที่ไหนเอ่ย ไปที่บิลโทรคมนาคมค่ะ พี่ลัยจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ของ dtac นะคะ รายเดือน dtac แล้วก็ใส่หมายเลขอ้างอิงค่ะ ใส่เป็นเบอร์โทรศัพท์เรานะคะ เบอร์อันนี้ออกก่อน แล้วก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์ เบอร์นี้นะคะ แล้วก็ตรวจสอบบิลค่ะ ค่าโทรศัพท์เดือนนี้ 545 บาทนะคะ ก็ชำระเงินจ้ะ มันก็จะให้มีเราไปดูโค้ดนะคะ ว่าเรามีโค้ดอะไรบ้าง โค้ดที่จะใช้ได้ ลด 25 บาท ลด 20 บาท เราได้ 25 บาทนี้นะคะ เห็นไหมคะ เราได้ลดแล้วนะคะ 25 บาท เสร็จแล้ว เราไม่มีคอย เราก็จะคอยเราไม่มีแล้ว เราหมดแล้ว เราก็จะชำระตอนนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะดูก่อนว่าเรามีเงินอยู่ใน Shopee Pay บ้างหรือเปล่า ไม่มีเงินใน Shopee Pay นะคะ ก็จ่ายกับผ่าน Shopee Pay เหมือนกัน แต่เป็นธนาคารกรุงเทพไปนะคะ โอเค ชำระตอนนี้ มันโดนค่าธรรมเนียมเห็นไหมคะ ค่าโทรศัพท์ แต่ว่าพี่ลัยเก็บโค้ดได้มา 25 บาท ก็เลยยังไม่โดน ได้ลดไป 15 บาทนะคะ ชำระจ้ะ แล้วใส่รหัสเลยนะคะ ยืนยันผ่าน โอเค แค่นี้เองเห็นไหมคะ ง่ายๆ แล้วก็พอชำระเรียบร้อย มันจะมีให้เราดูรายละเอียดการสั่งซื้อนะคะ ปึ๊บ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  เสร็จแล้วเรามาจิ้มตรงคำสั่งซื้อที่ได้รับนะคะ เราต้องไปยืนยันก่อนนะคะ เพราะว่าคุณจะไม่สามารถขอคืนเงินอะไรนี้ตรงนี้ได้อีกนะคะ เรามั่นใจก็โอเคยืนยัน เรียบร้อยนะคะ แค่นี้เองจ้า ง่ายๆนะคะ สบายๆจ้ะ